ตัดกุญแจ ปั๊มกุญแจครับผม ถูกใจเขาจัดไปเลยครับ หกดอก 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 จัดไปเลยหกดอกครับผม ลูกค้าสนใจครับ จัดมาครับ นี่ครับคนตัด ดูหน้าคนตัดหน่อย คือไห้ขึ้นมา มาหน่อย <laughs> คนตัด คนตัด ไม่ใช่หมาตัดนะ มันขึ้นยักษ์งอแอลดีเลย ตัดโดนเลย กินลึกบ่ ครับ การทำงานครับผม คุยไปเลย ตัดตัดตัด บ่ไล่ริมมาเป็นไล่กลาง ดอกมันสิหักเลย ตัดกลางก่อนมันสิหัก เออ ไล่ออกไป ไล่
เอาใส่ห่วงด้วย
อ่า
ใส่ห่วงเลยเสร็จแล้ว
ใส่ห่วง ดอกละห่วงเลยบ่
ใส่รวมกันไปเลยเดี๋ยวแกไปแบ่งกันเอง
โอ้ย แถมไปเลยละ ใจดี แฮปปี้ใจดี ให้ไปเลยหกห่วงไปเลย อ่า ค่าถืออยู่ไหม ใส่เลยล่ะ ทั้งไทยทั้งถือ วางลงสิเดี๋ยวบัง มันบ่ได้ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง จะใส่ห่วงให้ลูกค้าแป๊บนึงครับ ใส่ห่วงให้ลูกค้าก่อน โอ้ย ไหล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  เรียกกุลภาคงัดงัดใส่แต่ห่วงแข็ง เอาถุงบอกว่าใหญ่ ฮะ
แต่ว่า
มีกระเป๋าอยู่ มาดามนั่งรอ นั่งรอแป๊บใจเย็นๆ ใจเย็นได้ผ้าเล่มงามนะจ๊ะ อ่า ใจเย็นๆไว้ โอ้มันก็แปดสี่หกสี่ ใส่ระเบียบ สี่สี่หก อ่ะเหลือหนึ่งดอกจ้ะ มาดามมิสเตอร์ มิสเตอร์ดามเรา
เรียบร้อย
มาดามเขานั่งรออยู่พี่
ครบ
มาดามเขา โอเค เสร็จแล้ว <laughs> โอ เค
Okay, I hope it's working. <laughs>
Yes, working.
Working, working. โอเค
Thank you.
thank you.